เอาเปิดภาพมาก็พาชมเพิงหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา เพิงหินสวยงามพี่น้อง งามงามงาม พาอย่างน้ำเพิงหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา งามบ่พี่น้องงามบ่คนนะ สวย สวยงามสวยงาม มีน้ำไหลพร้อม โอ้โหโอ้โห หัวส้นหินพี่น้อง เพิงหินสวยงามธรรมชาติเดินตามเพิงหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่พี่น้องงามครับ งามครับ เพิงหินสวย เดินตามเพิงหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา พาเที่ยวพาเที่ยวชมหินสวย ชมหินสวยงาม ธรรมชาติ เดินเลาะหน้าผา สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา หน้าผาสวยพี่น้อง ยังหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา เดินเลาะหน้าผา เดินเลาะหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเราโอ้งาม พาเที่ยวพาเที่ยว หินสวยหินสวย หินสวยงามธรรมชาติที่ข้าหลอด หลอดพูดเลย สวยงามสวยงามพี่น้อง ลองหินแตก ลองหินแตกสวย ปีนเขาแล้วปีนเขาแล้วปีนปีนทำแล้ว ปีนทำแล้วขึ้น ขึ้นไปถ้ำที่สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮาเพิงหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่พี่น้อง หินสวยหินสวยหินสวยงาม เดินป่าพาชมหินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา สวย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  พาชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา อ้าวพาชมหินสวยงาม บนภูเขาธรรมชาติ บ้านเรา งามบ่พี่น้องงามบ่ข้างนอก มาจากนี้ก็ใช้ก็ไลค์ก็แชร์ไปตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่งสาธุสาธุเจริญพร